อันต่อมาเป็นการเพิ่ม Class นะครับ เพิ่ม Class กับ ID นะ การเพิ่ม Class กับ ID นะฮะ เขียนได้ 2 แบบ วิธีเพิ่ม ID ก็คือเราต้องใส่คำว่า ID เท่ากับ แล้วก็ชื่ออะไรก็ได้ครับ ผมตั้งชื่อว่า heading ส่วนการตั้ง Class ก็คือ Class เท่ากับ para แบบนี้ฮะ ก็คือเราให้ h1 อ่ะมี ID เป็น heading แล้วก็ tag p อ่ะมีเป็น class ที่ชื่อว่า para มันสำคัญยังไง ID และ class ก็คือเราสามารถที่จะเรียกแบบนี้ได้เลย sharp heading แล้วก็ปีกกา เราสามารถเขียน css เข้าไปในนี้ได้เลยนะฮะ ซึ่งเราไม่จำเป็นต้องเขียนแค่คำว่า h1 ถ้าเกิดผมมี h1 หลาย ๆ ตัว ผมมีหลาย ๆ ตัว ผมมีหลาย ๆ ตัว มันก็ยาก ยากที่จะแก้ไขใช่ไหมฮะ เพราะบางทีผมอยากจะให้ h1 แต่ละตัวมีสีไม่เหมือนกันใช่ไหมฮะ จากนั้นผมก็ทำการสร้าง ID มันดีกว่า เพื่อระบุมันไปทีละตัวทีละตัวนะฮะ ผมจะสร้าง h1 มาอีกตัวเพื่อทำการเปรียบเทียบนะครับ โอเค ตอนนี้คำว่า h1 1 มันจะเป็นสีแดง ตรงนี้ก็จะเป็นสีแดงนะฮะ ทำไมเป็นสีแดง เพราะว่าผมยังไม่ได้กำหนดอะไรใน heading นี้ให้มัน ผมกำหนดมันเป็น color sharp 666 เป็นสีเทาเข้มๆนะครับ ก็ลอง refresh ดู เห็นไหมฮะ สีมันก็จะเปลี่ยนไปนะครับ นี่คือการทำ ID ส่วน Class ก็จะทำเหมือนกันนะครับ ผมสร้างมาเปรียบเทียบอีกตัวชื่อว่า paragraph 1 โอเค ตรงแท็ก p ก็จะมีสีเทานะฮะ ใน class para ก็จะมีสีเทาเหมือนกัน ถ้าผมกำหนด class para มี color เป็น sharp 222 ออกแนวสีขาวๆ refresh ก็จะเป็นสีดำๆเข้มนะฮะ ไม่ใช่สีขาวนะฮะ <laughs> ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ผมไม่อยากให้มันอยู่ตรงกลางอ่ะ ผมทำไง ผมก็ทำการ left ให้มัน text align left refresh ปั๊บนะฮะ ซึ่งก็คือมันจะแสดงผลแค่ตัวที่มี Class ตัวนี้ตัวเดียว ผมสามารถกำหนด Class ให้ heading ได้นะครับ ผมสร้าง heading มาหนึ่งตัว h1 class para head para ผม refresh ดูปั๊บมันก็จะแสดงผลเหมือนกันนะฮะเหมือนตัวนี้ ผมอยากให้ฟอนต์มันเล็กลงอีกหน่อย ผมทำไง ผมก็เพิ่มไปเลย font size เท่ากับ 12 px พิกเซลนะฮะทำการ refresh ดู เนี่ยฮะ มันก็จะเหมือนกันเป๊ะๆครับ ง่ายมากการใช้ ID และ Class